จุดเริ่มต้นของการปฏิบัติที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าเราจะปฏิบัติแบบไหนมาก็ตาม แต่ถ้ามาสนใจที่อยากจะปฏิบัติตามหลักการพระอาจารย์ให้ได้ผล หนึ่ง ระลึกถึงพระรัตนตรัยทางใจให้แนบแน่น ด้วยการระลึกบทพระรัตนตรัยที่ว่า พุทโธเมนาโถ พระพุทธเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าระลึกบทนี้ย้ำย้ำซ้ำซ้ำย้ำย้ำซ้ำซ้ำตั้งแต่นอนหลับท่องไปจนหลับตื่นขึ้นมาก็ระลึกบทนี้ได้พอตื่นขึ้นมาระลึกบทนี้ได้เข้าห้องน้ำแปรงฟันล้างหน้าทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำอะไรเสร็จสิ้นแล้วในระหว่างนั้นก็ระลึกย้ำย้ำซ้ำซ้ำไม่ได้เป็นความผิด หลายคนบอกว่าโอ้ไม่อยากระลึกในห้องน้ำกลัวว่ามันจะมีโทษมีบาปไม่ดีพระพุทธเจ้าไม่ได้ว่าอย่างนั้นพระองค์บอกว่าพึงระลึกทั้งกลางวันและกลางคืนพึงระลึกทั้งยืนเดินนั่งนอนพึงระลึกแม้กระทั่งเธอกินดื่มทำพูดคิดเหยียดคู้เหลียวแลกระทำอะไรอยู่ก็ตามสามารถระลึกได้ฉะนั้นระลึกย้ำย้ำซ้ำซ้ำรับประทานอาหารก็ระลึกอย่าคุยกันเยอะเวลากินข้าวระลึกพระรัตนตรัยเยอะๆเสร็จจากการรับประทานอาหารไปล้างถ้วยล้างชามก็ระลึกพระรัตนตรัยล้างถ้วยล้างชามเสร็จก็เตรียมตัวไปทำการทำงานก็ระลึกถึงพระรัตนตรัยในระหว่างนั้นขับรถไปทำการทำงานก็ระลึกถึงพระรัตนตรัยทำการงานอยู่ก็ทำการงานให้เต็มที่ไม่จำเป็นต้องระลึกถึงพระรัตนตรัยแต่ถ้าเว้นหรือระหว่างนั้นไม่ได้ทำการทำงานก็ระลึกถึงพระรัตนตรัยแม้ช่วงเวลาอันสั้นก็ตั้งจิตระลึกถึงพระรัตนตรัยเสร็จแล้วนั่งรถกลับบ้านก็ระลึกถึงพระรัตนตรัยเข้านอนก็ระลึกถึงพระรัตนตรัยหลับไปก็หลับไปพร้อมกับพระรัตนตรัยตื่นขึ้นมาก็ทำแบบเดิมอีกอันนี้คือพื้นฐานเบื้องต้นที่เราควรจะมีมีการกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกว่าการเข้าถึงพระรัตนตรัยได้ชื่อว่าเป็นโสดาปัตติมรรค คำว่าโสดาปัตติมรรคคือเส้นทางหรือหนทางเข้าไปสู่ความเป็นพระโสดาบันพระอาจารย์จึงบอกว่าพระรัตนตรัยเป็นประตูเดินเข้ามาสู่พระพุทธศาสนาหรือเดินเข้ามาสู่เส้นทางอริยมรรคชาวพุทธที่จะเป็นชาวพุทธในพุทธศาสนาได้จะต้องเริ่มจากการเป็นผู้มีพระรัตนตรัยทางใจยึดพึ่งอย่างแนบแน่น
องคุณของผู้มีพระรัตนตรัยได้ทั้งสติ ยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวมากนะคะบางคนต้องไปฝึกสติเพื่อให้ได้สติบางคนต้องฝึกสมาธิเพื่อให้ได้สมาธิแต่ถ้าคุณอยู่กับพระรัตนตรัยได้ทั้งสติได้ทั้งสมาธิมีกุศลจิตรองรับทำให้จิตใจเข้มแข็งนะคะอ่อนโยนขึ้นกล้าหาญมั่นคงสี่ค่ะจิตจะมีกำลังสามารถเจริญกรรมฐานอื่นและรักษากรรมฐานเพราะตัวนี้เขาเรียกอารักขกรรมฐานเป็นกรรมฐานรักษากรรมฐานอื่นๆขอให้พวกเราเชื่อไว้หนึ่งอย่างเลยว่าถ้าจิตของเราอยู่ในแดนสูงมันจะมาออโต้ในการมาช่วยคุณในจิตสุดท้ายด้วยนั่นคือองค์คุณข้อที่ห้ามันจะปิดอบายภูมิคุณค่ะคนที่มีพระรัตนตรัยแล้วจะไม่ตกลงไปสู่อบายภูมิไปอีกแสนกัปผลพลอยได้คือจิตจะดึงกุศลวิบากเข้ามาในชีวิตด้วยถ้าเราทำดีไว้ความดีจะถูกดึงเข้ามาเมื่อจิตของคุณจูนอยู่ในคลื่นสูงก็จะดึงของสูงมานะจิตคุณอยู่ในแดนต่ำสังเกตไหมอกหักรักคุดสิ่งใดๆที่ไม่ดีก็จะถาโถมเข้ามาช่วงที่จิตคุณตกเพราะว่ามันจะดึงของที่เป็นอกุศลวิบากเข้ามามันคือคลื่นที่เท่ากันฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่คุณทำให้คุณอยู่แดนสูงของดีๆที่รอคุณอยู่มันก็จะมาปรากฏในชีวิตของคุณนี่คือการเหนี่ยวนำของกระแสพระรัตนตรัย โอเคนะคะตัวชี้วัดเราจะอัพเวลไปสู่ขั้นที่สองได้อย่างไรนะคะตัวชี้วัดคือหนึ่งจิตเริ่มท่องพระรัตนตรัยเองโดยที่คุณไม่ได้มีเจตนาเอ๊ะไม่ได้นึกท่องเดินเดินอยู่พุทโธเมนาโถเฮ้ยเขาท่องเองมันจะเห็นเลยเหมือนอยู่ดีๆคุณร้องเพลงเองในใจอะค่ะสองค่ะเมื่อมีอกุศลเข้าครอบงำจิตใจพระรัตนตรัยจะแทรกทันทีไม่ว่าจะเป็นความโกรธหรือความกลัวสมมุติพอโกรธไปปุ๊บพอพอผ่านไปแล้วหรือขณะที่กำลังโกรธพุทโธเมนาโถจะเข้ามาแทรกเลยหรือเวลาคุณนอนฝันคุณกลัวผีเจอผีปุ๊บพุทโธเมนาโถแม้ในความฝันชัดแล้วชัดแล้ว สามคุณจะรู้สึกด้วยตนเองเลยว่าแม้ความเลวใดที่เราเคยมีมันจะเบาบางหรือเอาง่ายๆเลยความกลัวจะเปลี่ยนเป็นความกล้าความโกรธจะเปลี่ยนเป็นความเข้าใจอาจจะไม่ถึงกับอ่อนโยนหรืออะไรแต่มันจะเกิดความเข้าใจดังนั้นนี่คือตัวชี้วัดเลยว่าถ้าคุณทำมันจนแนบจิตแนบใจไม่มีทางตกต่ำสู่อบายภูมิแน่นอนนะคะโอเค โอเคไหมคะนี่คือตัวชี้วัดนะนั้นเราจะได้ไม่ต้องถามว่าเมื่อไหร่หนูจะย้ายไปท่องธาตุได้คะ นี่แหละค่ะสี่ข้อนี้นึกไม่ออกเปิดดูสี่ข้อนี้ข้อห้าอาจจะมีในบางรายเช่นวูบวาบมีแสงมีอะไร อย่างเมื่อกี้เราฟังพี่ทิชาเขาบอกว่าเขามองไปเห็นทุกอย่างสลายไม่ได้เกิดกับทุกคนนะคะพระอาจารย์พนมพรท่านก็ไม่ได้เห็นการสลายแต่ท่านเห็นด้วยความเชื่ออย่างชัดเจนว่าร่างกายเป็นธาตุนั้นลักษณะของการเห็นจึงแล้วแต่การสั่งสมบารมีนั้นถ้าใครทำ สายสมถะมาเยอะจะเห็นเป็นพวกของอะไรต่างๆนานาเช่นในอดีตทำเกี่ยวกับเรื่องของฌานหรือญาณฌานมาอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีการเห็นพวกภาพต่างๆได้ได้ส่วนถ้าใครเป็นสายแบบปัญญามากๆจะไม่เห็น ของอะไรวูบไหวอะไรต่างๆเลยจะเป็นลักษณะนี้แบบท่านพระมหาชนกท่านก็บอกว่าของอาตมาไม่เห็นอะไรแบบนั้นเลยนะคะแต่เห็นความรู้เราจะลงไปที่ความรู้เราไม่ได้ทำเพื่อที่เราจะไปเห็นอะไร